มองจะได้แต่มองไม่รู้จ้องทำไม มันไม่เข้าใจเลยสักที หลายครั้งที่ในตาไปกระทบคนดีผู้ชายที่อายผู้สงสารอยากรู้ใจจริง ว่าเธอคิดยังไง หากรัก ทักทายก่อนได้ไหม อย่าทำฉันเขินแบบนี้ One two three อ่ะชอบก็จีบเลยชอบก็จีบเลยแซ่ ยอมให้จีบเลยยอมให้จีบเลยนะยอมเข้ามาจีบเลยเข้ามาจีบเลยแซ่ ฉันไม่เก่งเรื่องนี้ไม่เก่งเรื่องนี้วอนเธอทำก่อน
โอ้ยเต็มเลยเต็มเลย
เพิ่งรู้ตัวว่ามีแฟนคลับทางนั้นด้วยนะ
ตลาดสดสนามเป้า
ของเจ๊เองทุกคนชอบน้องริท
แม่ค้าตลาดสด
ใช่ไหมคะตลาดสดไม่จ่ายค่าแผงเอาเงินไปทำป้ายไฟ ขวัญใจคนนึงเลยนะนี่ไงก็เปรี้ยวปาดเงี้ยเขาถึงลือกันว่าน้องริทจะทิ้งการเรียนมาเอาดีทางนี้จริงหรือเปล่า
โอ้ยไม่ทิ้งหรอกครับก็คือ ทุกวันนี้คือ
confirm
ไปทบทวนบทเรียนอยู่นะครับก็คือยังคิดว่าเอาการเรียนเป็นหลักอยู่นะครับ
เลยน่ารักที่สุด แล้วถ้าสมมุติว่าเรียนจบแล้วเนี่ยหลังจากนั้นจะเป็นนักร้องหรือว่าจะเป็นคุณหมอกลับไปอยู่ที่บ้านยังไงดีคะ
ถ้าเรียนจบแล้วนะครับเอาจริงๆแล้วเนี่ยอนาคตมันก็ไม่แน่นอนนะ
วิทย์เนี่ยเขายังไม่แน่ว่าเขาจะยังไงใช่ไหมคะในอนาคตซึ่งเป็นเรื่องที่ถูกแล้วล่ะอนาคตก็เป็นเรื่องที่เราจะต้องปฏิบัติไปในวันนี้ให้ดีที่สุด
ทำวันนี้ให้ดี
แต่ว่ามาดามฮาน่าเนี่ยเขารู้แล้วว่าอนาคตเขาจะอยู่เมืองไทย เขาแบบว่าฟันธงเลยอยากรู้เพราะอะไรก็ตามไปพร้อมกับฤทธิ์เลยค่ะ
ครับ
บอกกันอีกทีนะคะว่าร้านฮาน่าขายอยู่ตลาดเดอะวันแถวแหลมฉบังค่ะภายในร้านเนี่ยจะตกแต่งด้วยภาพภูมิอากาศของเกาหลีทั้ง4ฤดูเพื่อให้เข้ากับร้านเกาหลีแท้ๆรสดั้งเดิมโดยเฉพาะเมนูเจยุกบุกกึมหรือหมูผัดเกาหลีที่มาดามบอกว่าคนไทยเนี่ยชอบกันมากเลยโดยใช้หมู3ชั้นอย่างดีหั่นเป็นท่อนใหญ่ๆได้คำโตๆค่ะสังเกตว่าอาหารเกาหลีส่วนใหญ่เนี่ยจะต้องใส่พริกเกาหลีเข้มข้นและพริกป่นหยาบๆของเกาหลีลงไปเพื่อให้สีสันสดใสน่ากินที่สำคัญพริกของเขาเนี่ยจะไม่เผ็ดมากอย่างพริกป่นไทยบ้านเรานะคะหลังจากผัดหมูเกาหลีและปรุงรสให้กลมกล่อมแล้วเท่านี้ก็เสร็จค่ะกลิ่นเนี่ยจะหอมชวนกินมากๆเลย
ว้าวเสร็จแล้วเรียบร้อย ชอบ อร่อย
โอเคไหมครับ อร่อยอ่ะชอบ
อร่อยค่ะ
ภาษาเกาหลีว่าไงครับ
โอ้มาชิตา
โอ้มาจิตา
ใช่ใช่ถูกต้อง
และอีกเมนูหนึ่งที่ขึ้นชื่อมาถึงต้องสั่ง นั่นก็คือซุปกิมจิหม้อใหญ่หม้อนี้ค่ะ ที่ใส่วัตถุดิบกว่า 10 ชนิดเลย จะอร่อยน่ากินขนาดไหนไปทำกันเลย
กิมจิ
แป้งโมจินะคะ
เกี๊ยวซ่า นี่คืออะไรนะครับ
โอเดงลูกชิ้นปลาค่ะ แฮม
ต่อไปแฮม
จากนั้นก็ใส่หมูสามชั้น และปรุงรสด้วยพริกเกาหลี เด็ดสุดเนี่ยจะต้องใส่บะหมี่กึ่งสำเร็จรูปพร้อมชีสแผ่นหนาลงไปด้วย เพื่อเพิ่มความหอมและมันให้กับน้ำซุปค่ะ รสชาติเนี่ยแซ่บถูกใจคนไทย สนนราคาหม้อนี้ก็ 500 บาทค่ะ แต่ว่ากินได้ถึง 4 คนนะคะ อิ่มพุงไปเลย มาดามบอกว่าอยู่เมืองไทยมานานกว่า 13 ปีแล้ว ที่มาอยู่ได้ก็เพราะตามสามีมาทำทัวร์ที่เมืองไทยค่ะ และมาเปิดร้านอาหารเกาหลีภายหลัง พอเวลาว่างๆจากการทำงาน มาดามก็จะเข้าอินเทอร์เน็ตฟังเพลงร้องเพลงเกาหลีหน้าเคาน์เตอร์ค่ะ วันนี้นักร้องเสียงใสมาทั้งที มาดามเลยขอประชันขอร้องเพลงเกาหลีบ้าง ไปฟังกันนะคะว่าเสียงเนี่ยจะสู้หนุ่มริทได้ไหม
마주치는 눈빛이 무엇을 말하는지 난 아직 몰라 난 정말 몰라 가슴만 두근두근 아 사랑인가 봐.
แค่ร้องนี่ยังไม่พอนะคะลีลาเต้นก็ไม่ธรรมดา ไม่เชื่อไปดูกันว่าจะเต้นถูกใจหนุ่มริทอีกไหม
ชอบกระจีบเลยชอบกระจีบเลยเซ่ชูวับชูวับยอมมีจีบเลยยอมมีจีบเลยนะ
ยอมิจิลิยอมิจิลิชอบกะจิลิชอบกะจิลิจิ
เก่งอ่ะ
เป็นไงล่ะคะสาวเกาหลีคนนี้เธอสวยแซ่บครบเครื่องเลยทีเดียวว่างๆนั่งร้องเพลงยังไม่พอนะคะ มาดามบอกว่าเมืองไทยเนี่ยที่เที่ยวเยอะ โดยเฉพาะทะเลไทยชอบมากๆเลย ถ้าว่างหลายวันเมื่อไหร่ต้องไปทันที
ภูเก็ต
ภูเก็ต
โคซามุย
เกาะสมุย
กระบี่
เกาะช้าง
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 กูไปเที่ยวเกาะเลย
แล้วก็โคซาเมะ
เกาะเสม็ดครับ
เที่ยวเยอะเยอะ
ไปเมื่อไหร่
เอ๊ะไปกับใครหรือเปล่า
ไปด้วยกันไม่ใช่เหรอโอ้คนไหนอ่ะจัน
พรุ่งนี้เลิกกันพรุ่งนี้เลิกกัน
อุ๊ยแล้วเฮียไปกับใครมาคะเนี่ยงานนี้มีเคลียร์นะคะเฮีย
แล้วชอบที่ไหนที่สุดครับ
โกซามุย
เกาะสมุย
สวยห้าครั้งแล้วโคซามุยห้าครั้ง
ห้าครั้งโอ้โหแสดงว่าติดใจมาก
สามครั้ง
สามครั้ง
ผมคนเดียวสาม
เอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว
ดูท่าจะไม่รอดนะคะเฮียงานนี้เนี่ย มาดามบอกว่านอกจากที่เที่ยวจะสวยแล้ว คนไทยก็นิสัยใจคอเป็นมิตรและใจเย็นอีกต่างหากค่ะ ซึ่งแตกต่างจากคนเกาหลีจะเป็นยังไงต้องให้มาดามบอกค่ะ
คนไม่เหมือนกัน
คนไม่เหมือนกัน
คนเกาหลีก็เสียงดัง
คนเกาหลีเสียงดัง
ใจร้อน
ใจร้อน
แล้วก็เร็วเร็ว
เร็ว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 เป็นคนเร็วเร็ว
เร็วเร็ว
แต่คนไทยครับ
แต่ว่าคนไทยก็ช้าๆ
ช้าๆใจเย็น
ใจเย็นๆพูดน้อย
ลูกค้าที่มาสั่งอาหารหน่อยครับเป็นยังไง
ๆลูกค้าเกาหลีใช่ไหมคะ
ครับ
รอนานไม่ได้แล้วก็นั่งแล้วใช่ไหมสั่งอาหาร5 นาทีโอ้ทำไม
ทำไม
ยังไม่มา
ยังไม่มา
ใช่ยังไม่มาเร็วๆสิเรียกมาดามแน่นอนอ่ะ
โอ้โห คือคนเกาหลีเนี่ยจะเป็นคนที่แบบว่าพูดจาตรงไปตรงมาใช่ไหมครับมาดามก็เป็นคนตรงๆเลย
ใช่ค่ะค่ะ ค่ะพูดตรงๆไม่อร่อย
อันนี้ไม่อร่อยก็ไม่อร่อย
อ้วนอ้วน
อ้วน
ไม่หล่อ
จะได้เลิกกันไหมครับ
ใช่พูดตรงๆอ่ะ แต่ว่าใจด
แต่ว่าใจดี
ี
เป็นสาวเกาหลีที่ตรงไปตรงมาและอารมณ์ดีค่ะ ถึงจะพูดไทยไม่เก่งแต่มาดามก็อยากจะบอกกับคนไทยว่าเขารักเมืองไทยไม่น้อยไปกว่าพวกเราค่ะ
อยู่เมืองไทยมาแล้ว13 ปีคิดถึงบ้านบ้างไหมครับ
ใช่ค่ะ อ๋อคิดถึงนะคะแต่ว่าคุณแม่คุณพ่อก็มาบ่อยๆค่ะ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 
อ๋อคุณแม่คุณพ่อมาเยี่ยมบ่อยใช่ไหมครับ ก็หายคิดถึงแล้วเราได้กลับไปเกาหลีบ้างไหมครับ
ก็หนึ่งปีหนึ่งครั้งหนึ่งครั้ง
หนึ่งปีสอง
อ๋อ
สองครั้ง
คิดว่า ทั้งสองคนเนี่ยครับจะอยู่เมืองไทยไปอีกนานแค่ไหนครับ
เออไม่ไปเกาหลีอยู่ที่นี่
ทำไมถึงอยากอยู่เมืองไทยทำไมถึงรักเมืองไทยขนาดนี้นี่
เกาหลีโต หนาวมากๆ
หนาว
เกาหลีหนาว
อ๋อหนาว
ค่ะ
ใช่ไหมฮะ
มาก
ร้อนดีกว่าหนาวใช่ไหมคะตายแน่ๆคนไทยก็ใจดี
ร้อน คนไทยใจดี
แต่ว่าอาหารก็อร่อย
อาหารอร่อย
ทะเลสวย
ทะเลสวย
แล้วก็ช้าๆก็ได้
อ๋อช้าๆก็ได้
ค่ะใจเย็นๆก็ได้
ไม่ต้องใจร้อนมาก
ใช่ใช่ค่ะ
ๆสบายสบายดีกว่าอ่า
ค่ะ สบายใจค่ะสบายใจ
อืมสบายใจ
สบายใจ
ค่ะสบายใจก็ที่สุดอ่ะ
เออ
Thailand of Smile Thailand of Smile for you come to เมืองไทย สบายสบายชื่นใจไทยแลนด์
และเพราะความใจดีที่สละเวลามาสอนมือใหม่หัดขาย ตลาดสดสนามเป้าขอมอบซอสปรุงรสขนาด 600 ซีซีขวดเพชรตราเด็กสมบูรณ์ให้1ลังค่ะ
ก็ต้องเป็นยิ้มของไทย
เราไม่เคยไปเกาหลีมันหนาวเหรอมาดามหนาวแค่ไหนหิมะไหมมีหิมะ
หิมะเยอะมาก
หิมะตก
ใช่
ลบใช่ไหมติดลบเลย
ใช่ใช่
แต่เมืองไทยเวลาร้อนก็แบบว่า
ตับแตกตับแตกเลยนะแล้วเวลามาดามร้อนทำไงอ่ะ
เมืองไทยร้อนไปไหมอ่ะ
เอเยอะ
แอร์เยอะ
คือร้อนไม่เป็นไรใช้แอร์ช่วย
แค่นี้นะจบ
โอเค
ฉันก็จบแล้วฉันพอ
ไม่จริงมาดามเนี่ยเขาค่อนข้างรักเมืองไทยมากเวลาริทเห็นแบบชาวต่างชาติเขารักเมืองไทยรู้สึกยังไงบ้างคะ
ก็ดีใจครับเพราะว่าส่วนใหญ่แล้วเอาจริง ๆ แล้วเนี่ยคนไทยเราจะไม่ค่อยเห็นแบบว่า เห็นความสำคัญของบ้านเราอะไรเงี้ยแบบพวกที่เที่ยวหรือว่าอะไรอย่างเงี้ย
อืม
จะเห็นแบบว่าต่างชาติเป็นหลักอะไรเงี้ยแต่ว่าเรามามองมุมกลับกันแบบฝรั่งหรือคนต่างชาติที่มาเที่ยวเมืองไทยเราอุ้ย
อืม เขาจะซาบซึ้ง
เขาชอบมาก
ชอบมากเลยชอบไทยแลนด์ชอบแบบว่าวัฒนธรรมชอบสิ่งสวยๆงามๆบ้านเรามันก็เลย
จริงจริง
เห็นอะไรเขาก็ซาบซึ้ง
เป็น ใช่
ไง
อ้าวถูก
เห็นไหม
ครับ
ของน้องฤทธิ์ใช่ใช่
ก็ดีเหมือนกันเนาะอยู่ที่ไหนไม่สำคัญคุณผู้ชมขาสำคัญที่ว่าเวลาเราอยู่แล้วเนี่ยตรงนั้นเนี่ยมันมีความสุขหรือเปล่า
นี่
ใช่ไหม
ใช่
วันนี้ต้องขอบคุณน้องริทมากๆค่ะที่พาเราไปรู้จักกับมาดาม
นะคะ
ทำให้เราได้เห็นรสชาติอาหารเกาหลีลึกซึ้งลงไปอีกนะขอบคุณริทเดอะสตา
ขอบคุณครับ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 
ร์ขอบคุณนะคะขอบคุณครับ ขอบคุณคุณหมอคุณหมอ
ช่วงหน้านะคะเราจะพาท่านไปเห็นให้รู้จักกับการให้ที่ยิ่งใหญ่มาก
จ้ะ
ยิ่งใหญ่เหลือเกินยิ่งใหญ่ขนาดไหนนั้นช่วงหน้ามาดูกันค่ะ